พร้อมจบพร้อมลุย พร้อมคุยทุกข้อเสนอ มายด์ ฟอร์ดออโต้ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้านะคะ ที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอของ มายนะคะ ผ่านช่องทาง YouTube มายด์ ฟอร์ดออโต้ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจนะคะ หรือว่า YouTube นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เจอกันกับ มายก็ไม่พลาดนะคะ รถแต่งหล่อๆ เท่ๆ เช่นเดิมนะคะสำหรับคันนี้นะคะ มายบอกได้เลยว่าเป็นชุดตกแต่งฟรีให้กับคุณลูกค้านะคะ รถที่ลูกค้าเลือกใช้ในวันนี้ก็จะเป็นตัว Ford Ranger XLT เป็นกระบะ 4 ประตูยกสูงมาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา ราคาของเขาจะอยู่ที่ 857,000 บาท ในรุ่นนี้จะมีเกียร์ออโต้เข้ามาด้วยนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 92,000 บาท สำหรับตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.2 160 แรงม้า 385 แรงบิดนิวตันเมตร จะมีถึง 6 สีให้กับคุณลูกค้าเลือก จะมีสีดำ สีขาว สีเทาดำ สีบรอนซ์เงิน สีแดง และก็สีน้ำเงินนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ชุดตกแต่งพร้อมกันเลยดีกว่านะคะ ว่าเราตกแต่งฟรีคันนี้นะคะ ให้กับลูกค้าเป็นยังไงบ้าง เริ่มที่ตัวด้านบนเลยนะคะ มายจะใส่เป็นตัวสกู๊ปนะคะ ทรงเตี้ยให้กับคุณลูกค้านะคะ ตัวนี้เราก็จะทำเป็นสี two-tone นะคะ เป็นสีดำเงาตัดด้วยสีดำด้าน สกู๊ปนะคะ เรามี 3 แบบให้กับคุณลูกค้าเลือกนะคะ ก็จะมีตัวเตี้ยตัวสูง แล้วก็จะเป็นสกู๊ปทรงฟิตใหญ่ ๆ นะคะ มาพร้อมกับชุดหน้า F150 Spider นะคะ ชุด F150 Spider ประกอบไปด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะคะสำหรับตัวฟอนต์ FORD นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกสีได้ตามความต้องการเลย และเราจะใส่เป็นตัวไฟ LED ให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะสำหรับตัวกันชนด้านหน้านะคะ ตัวนี้เราก็จะทำงาน custom ขึ้นมาใหม่นะคะ เราก็จะพ่นเป็นสีดำด้านนะคะ กันแข้งของเราก็จะเป็นสีดำด้านเช่นกันนะคะ คือสวยงามแล้วก็ลงตัวสุดๆนะคะสำหรับตัวไฟของเรานะคะ เราก็จะใส่เป็นตัวชุดครอบไฟให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ เพิ่มมิตินะคะให้กับแบบว่าดวงตาของรถนะคะ สำหรับซุ้มล้อนะคะ จะมาพร้อมกับตัวซุ้มล้อขนาด 6 นิ้ว ตัวนี้จะไม่มีหมุด แต่ถ้าลูกค้านะคะต้องการแบบมีหมุดตัวนี้ก็สามารถแจ้งกลับมาได้เลย มาพร้อมกับตัวยางออฟโรดเป็นยางมอนเตอร์นะคะ AT3 ซีรีส์ยางอยู่ที่ 265/70 R16 นะคะ ลายแม็กของเขาก็จะมาเป็นลายดอกไม้นะคะ ลายแม็กนะคะไม้มีให้กับคุณลูกค้านะคะ เลือกเยอะมากๆเลยนะคะ อยู่ที่ความต้องการเลย มาพร้อมกับสติกเกอร์นะคะที่เป็นลายกราฟิกนะคะ เป็นเรนเจอร์และตัวนี้ก็จะเป็นชื่อของลูกค้านะคะ เราสามารถออกแบบเองได้นะคะ หรือจะให้ไม้ส่งให้กับคุณลูกค้าเลือกก็ได้เช่นกัน สำหรับตัวชุดครอบไม่ว่าจะเป็นตัวครอบโลโก้เบ้ารองมือนะคะ ตัวนี้ไม้จะปิดนะคะ เป็นสีดำด้านให้กับคุณลูกค้าทั้งหมดเลย มาพร้อมกับตัวชุดครอบฝาถังน้ำมันแบบนี้นะคะ ออกรถกับไม้นะคะ ไม้จะติดตั้งเป็นฟิล์มเซรามิกให้กับคุณลูกค้าทุกคันนะคะ ความหนาบางอยู่ที่ความต้องการเลย คิ้วกันศาสตร์ติดให้ทั้ง4ด้าน มาพร้อมกับตัวราวหลังคาสีดำด้านนะคะ สำหรับด้านท้ายของเรานะคะ มายจะใส่เป็นตัว roll bar เหล็กนะคะ เป็นงานของ Outlander เป็นทรงขายาวแบบนี้เลย เป็นตัวมือจับตัวนี้ใช้งานได้จริงแข็งแรงทนทานนะคะ ไฟท้ายดวงใหญ่ ๆ แบบนี้เราก็จะใส่เป็นตัวชุดครอบให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ มาพร้อมกับตัวเบ้ารองมือปลายดาบแบบนี้เลยนะคะ สวยงามแล้วก็ลงตัวมากๆสำหรับตัวกันชนท้ายนะคะ เราก็ยังคงใช้เป็นงานของ Outlander นะคะ มีห่วงลากจูงสีแดงให้กับคุณลูกค้าด้วย แล้วก็ตัว XLT มายต้องขอแจ้งก่อนนะคะ เขาจะมีตัวเซ็นเซอร์ทั้งหมด 4 จุดให้กับคุณลูกค้านะคะ ก็คือเพิ่มความปลอดภัยนะคะ เวลาเราถอยนะคะ เขาก็จะแจ้งเตือนเราอีกทีหนึ่งนะคะ สำหรับคันนี้ขอย้ำอีกทีนะคะ เป็นชุดแต่งฟรีรอบคันนะคะ มาพร้อมกับตัวส่วนลดช่วยดาวน์ให้กับคุณลูกค้าด้วย ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะสนใจนะคะ ในโปรโมชั่นหรือว่าอยากได้ชุดแต่งไหนๆนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะที่ 0892424073 นะคะ หรือจะติดต่อนะคะพี่บีมนะคะที่ 0922763689 สามารถติดต่อเราทั้งสองคนได้เลยนะคะ สวยครบจบที่มายนะคะ รับรองไม่ผิดหวังนะคะสำหรับวันนี้มายต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ